พรรคโอกาสใหม่เป็นพรรคทางเลือกให้พี่น้องประชาชน ผมจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นโอกาสใหม่ที่แก้ปัญหาให้คนไทยทุกคน ถ้าเลือกเราวันนี้ประเทศไทยดีขึ้นแน่ขอบคุณครับ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Nation Insight จุดเปลี่ยนประเทศไทย Special วันนี้นะครับ ผมกับคุณวีรศักดิ์ มาทำหน้าที่ ซักถามหัวหน้าพรรคท่านหนึ่ง เป็นหัวหน้าพรรคที่สร้างพรรคขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยฮือฮามากและปัจจุบัน ในนามพรรคโอกาสใหม่ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
นี่ แค่เอ่ยชื่อเขายังกรี๊ดเลยเหรอฮะ
นี่
อะไรเนี่ย
โอกาสใหม่คือโอกาสอะไร
นี่ฮะ
โอกาสของคนไทยอ่ะ
โอกาสของไทย ก็เห็นอยู่นะตามป้ายบอกว่าโอกาสสำหรับคนไทยทุกคน
โอกาสดีๆ ถูกต้องทุกคน
ทำไมถึงเลือกใช้คำว่าพรรคโอกาสใหม่
คือผมคิดว่าวันนี้ คนไทยเราเนี่ย
ครับ
การจะเข้าถึงโอกาสเนี่ยมันน้อยนะมันไม่ค่อยครอบคลุมทุก section นะ
ครับ
เรามีหลายกลุ่มไงเพราะฉะนั้นพรรคโอกาสใหม่ก็คือพรรคที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าถึงโอกาสที่เป็นเรื่องของสวัสดิการเนี่ยให้
โอกาสที่คนไทยไม่ค่อยมีโอกาส
ไม่ค่อยมีโอกาสนะวันนี้เราจะต้องทำโอกาสนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย คือเรื่องที่เราตั้งใจนะครับวันนี้ผมไปหาเสียงเลยต้องเล่าเขา
ครับ เป็นยังไงบ้างฮะ
ผมไปหาเสียงเนี่ยคนบอกว่าเอ้จตุพรเลยจตุพรบุรุษพัฒน์นะผมนะบางคนไม่รู้ว่าเป็นนู่นนี่นั่นโอ้โหงงจะเป็นคนนั้นคนนี้บอกให้ผมมีจตุพรเดียวนะจตุพรบุรุษพัฒน์นะชื่อตุ๋มนะเบอร์44นะ <laughs> บอกเนี่ยเดี๋ยวคนนี้งงเอ้ยบอกว่าเอ๊ะจตุพรเนี่ยมันไปบอกเอ๊ะ
ทำไม คนละจตุพรกัน
บางคน เดี๋ยวเรื่องอื่นนะอันนี้ต้องบอกกันก่อน เดี๋ยวต่อเต่ากันงง
แล้วพอจับเลขได้44เนี่ยแบบในใจยังไงโอ้ใช่ลำบากเลขเยอะมากเลยอะ
ฮะ คืออย่างนี้ตอนที่ผมก็อาจจะสายมูนิดหน่อย
ครับ สายมูเหรอ
พี่โอพี่วี
ครับ
เราขึ้นไปเสร็จเราก็บอกว่าในใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้ได้เลขเดียวก็ดีนะเดี๋ยวยังเลือกเลยนะขอเลขที่มันตรงๆอ่ะเป็น1เป็น4เป็น5อะไรชอบ
ได้ดิ อะไรก็ได้ที่เดียว
แต่ถ้าไม่ได้เดียวขอเบิ้ลอ่ะคิดในใจเลยขอเบิ้ลละ <laughs> จับ44 เลย
พี่โอรู้ป่ะพี่โอเนี่ยเซียน
ผม
วงการพอกเด้งเนี่ยก็ชอบนะเนี่ย 44วงการพกเด้งก็ชอบ
รวยรวย
อ๋อคือพูดในใจสายมูบอกว่าถ้าไม่ได้เดี่ยวขอให้ได้เบิ้ล
ก็ ขอเบิ้ลเลยขอเลขเบิ้ล
ขอเลขเบิ้ลนะ
ขอเลขเบิ้ลเลย
แล้วก็ได้เลขเบิ้ลที่สมหวังแล้ว
สมหวังเลย
44 บวกได้8ใน8นี่
44
infinity นะ
ก็
infinity เลย
เอางี้
คือผมพูดไม่ต้องเชียร์ก็ได้นะ
คุณจตุพรเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นข้าราชการมาทั้งชีวิต
นี่ไงเขาถามเนี่ย
ฮะฮะฮะ
ทำงานตั้งแต่กระทรวงมหาดไทยมาก่อตั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง
ครับ
อันนี้ใช้คำถูกต้องแล้วก่อตั้งเลย
แวดล้อม ยาวนานที่สุด
ครับ
อยู่กับระบบราชการแล้วทำไม
ครับ
ถึงมาเล่นการเมืองอ่ะ
อันนี้ว่าคนหาเรื่องไง <laughs> แต่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆให้กับพี่น้องประชาชน
<laughs> หาเรื่องดีๆ
หาเรื่องดีๆเพราะว่าคืออย่างนี้พี่โอพี่วี
ครับ
ผมอยู่ระบบราชการมานานนะเราเห็นคือเราเป็นตั้งแต่ชั้นผู้น้อยนะจนเป็นอธิบดีก็ประมาณ10 กว่าปีเป็นปลัดก็6 ปี
อ๋อปลัด6 ปี
แล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าวันนี้ระบบราชการคือระบบที่ต้องเอาความเชื่อมโยงระหว่าง นโยบายของ การเมืองเนี่ย
ครับ
นำไปสู่พี่น้องประชาชนให้ได้
นโยบายการเมืองเข้าตัวได้
เพราะนั้นมันเป็นโซ่คล้องกลางที่สำคัญที่สุดในการทำงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจเลยว่าวันไหนที่ระบบ การเมืองมีปัญหาให้การมีปัญหาปุ๊บเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะไปมีปัญหาไปด้วย
อ๋อรู้เลยนะ
เพราะ เราเข้าใจจุดตรงนี้เพราะฉะนั้นเราถ้าเราเป็นนักการเมืองเนี่ย นโยบายที่ออกไปเนี่ยมันต้องจับต้องได้จริงคือต้องทำได้จริงไม่ใช่ว่า
ครับ
อย่างนั้นกี่บาทต้องไปตรงนั้นตรงนี้ลดราคาอะไรอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสัญญาประชาคมที่เหมือนกับว่าเป็นความหวานและความหวังให้พี่น้องชนซึ่งถ้ามันจับไม่ได้ปุ๊บมันก็เป็นปัญหาละมันก็เกิดการเอ๊ะทำไมไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มันก็จะเป็นวนลูปอยู่อย่างเดิมเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพรรคโอกาสใหม่คือพรรคที่เราเอาการบริหารนำการเมือง คือหมายความว่าเราอยากทำงานอ่ะไอ้การเมืองคือมันจะต้องมีกลุ่มมีนั้นใช่ไหมจะทำอะไรอย่างก็ต้องถามว่าเอ้ยอันนี้เอาเปล่าอันนี้ไม่เอาต้องตกลงร่วมกันนะแต่ถ้าเกิดเราบอกมองปัญหาของประชาชนเป็นที่ตั้งนะ
ใช่ครับ เอาเปล่า ครับ
แล้วเอาการบริหารเข้าไปจับนะ การเมืองไว้ทีหลังผมว่าอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาอย่างแท้จริง
ซึ่งนี้ถือว่าพูดแล้วเหมือนเป็นจุดแข็งที่อยู่วงการราชการมาและยิ่งข้าราชการกระทรวงมหาดไทยโดยรู้เลยว่านโยบายจะถึงประชาชนยังไง
นี่แหละคือ เข้าใจ คือ อยากให้ทำอย่างนี้มากกว่าคือผมอยากให้เป็นการเมืองที่เข้าไปแล้วก็ไปทำงานคือไม่ได้เอาการเมืองเป็นตัวนำแล้วก็บอกว่าไอ้นี่พวกผมใช่ไหมพวกนั่นพวกนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่กลุ่มผมอันนี้ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามองปัญหาแบบเป็นธรรมมองทั้งหมดอะคือปัญหาประเทศไทยมันมีหลายอย่างใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ character ของแต่ละพื้นที่มันก็ต่างกัน
อืม
เดี๋ยวตรงนี้ท่วมตรงนี้แล้ง มันในเวลาในการมันเกิดสองอย่างขึ้นในพร้อมกันแต่ขณะเดียวกันแต่ประชาชนเขาไม่ได้รอเนี่ยใช่ไหมว่าเอ้ยใครจะยังไงแต่ว่า เราต้องมีที่ไปแก้ปัญหาให้เขาถ้ามองแต่การเมืองมากเนี่ยมันก็ทำให้ชาวบ้านขาดโอกาสเพราะนั้นเลยต้องมีโอกาสใหม่ไง
ในทางกลับกันนี่เป็นจุดแข็งแต่ทางกลับกันเนี่ยพอพรรคโอกาสใหม่เกิดขึ้นมา
เข้าไปครับ ครับ ครับ
แล้วก็คนที่ขับเคลื่อนพรรคโอกาสใหม่เนี่ยท่านปลัดตุ๋มซึ่งเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นเทคโนแครตอยู่กระทรวงมหาดไทยอยู่กระทรวงทรัพย์เขาบอกเป็นมันจะเป็นพรรคการเมืองพรรคราชการเนี่ยถูกปรามาสว่าพรรคแบบเทคโนแครตราชการมันจะไหวไหม
ครับ ข้าราชการอย่างเดียวนะท่านเข้าใจผิด
ครับ
เรามีภาคเอกชน มีน้องๆที่เป็นกลุ่ม
คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
เจนใหม่ มันมีความหลากหลายเพียงแต่ว่าเวลาออกไปเนี่ยคนก็ออกว่าเป็น
ท่านปลัดไง
ข้าราชการเป็นปลัดอะไรเงี้ย มันจะผิดตรงไหน ปลัดกระทรวงก็รักคนน่ะรักประเทศชาติเหมือนกันมันก็เหมือนกันมันไม่ได้ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าวันนี้เราก็มีหัวโขนเส้นบางๆระหว่างการเป็นข้าราชการกับนักการเมืองมันก็ไม่ต่างกันที่บอกเบื้องต้น
ครับ
เพราะทุกอย่างมันต้องดูที่ประชาชน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เราสามารถนำเอาวิธีการเนี่ย เป้าหมายของการทำงานไปถึงประชาชนได้อย่างแท้จริงอันนี้คือจุดแข็ง
ซึ่งเป็นจุดแข็งที่บอก
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยว
ไม่ได้มองมุมนี้ดีกว่า
มองตามมุมนี้ดีกว่าเอาประชาชนเป็นตัวตั้งดีกว่าครับ
ครับ
ผมถามง่ายๆเพื่อให้ประชาชนที่จะตัดสินใจในวันที่8เนี่ยจะเลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่ชอบเนี่ย
ครับ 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 ครับ
แรงขับสำคัญที่สุดสำหรับคุณจตุพร ที่เป็นข้าราชการมาทั้งชีวิตแล้วกระโจนมาตั้งพรรคการเมือง
ครับ ครับ
ระดมคนมารวมพลกันเพื่ออาสาไปทำหน้าที่ประเทศชาติเนี่ย
ครับ ครับ
แรงขับสำคัญที่สุด คืออยากเห็นอะไร
คืออยากเห็นประเทศไทยเป็นรัฐสวัสดิการที่เต็มรูปแบบ
รัฐราชการเต็มรูปแบบ
คือตั้งแต่ก่อนเกิดนะ จนถึงไปสวรรค์ตายนะครับตายหมายความว่าวันนี้เรากำลังมองว่าคือสวัสดิการมันจะมีบางกลุ่ม
ครับ อ๋อคือหลักการคือจากเชิงจากคันบรรดาสู่เชิง
มันไม่ครบถ้วน
จาก
ตะกอน
ถ้าจบเลยตั้งแต่ก่อนเกิดจะถึง
จากคันบรรดาเลย
คือความหมายคือว่าวันนี้ ตั้งแต่เรา จำความได้นะคือผมอยู่ในระบบราชการเข้าใจน้องมีสวัสดิการของราชการแต่ชาวบ้านตาสีตาเนี่ยพูดเนี่ยมันโอ้โห
มันมีความยากลำบากในการดำรงชีวิต
มัน ผมถามหน่อยว่าถ้าพื้นฐานเราดี สวัสดิการนี่หมายถึงสวัสดิการรักษาพยาบาลทั้งหมดนะถ้าพื้นฐานเราดีเนี่ย
ครับ
คนก็จะไป เดินมาบอกเอ้ยอันนั้นอย่างนี้ไหมขอให้พื้นฐานตรงนี้ก่อนให้สมบูรณ์ตรงนี้ก่อน เมื่อสมบูรณ์เนี่ยผมคิดว่าอย่างอื่นมันก็ไปเติมเต็มได้มันก็ไป
เติมเองใช่ไหม
อย่างนี้คือหัวใจเพราะฉะนั้นผมถึงว่ารัฐสวัสดิการนะถามว่าแล้วเงินต้องใช้เงินเยอะไหมโอ้โห
ครับ เนี่ยก็จะถามต่อไง
คือความหมายคือว่า
การคลังเราแบบนี้
คือเราเนี่ยมันมีหลายล่มอยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวล่มของประกันสังคมนะอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในมันต้องจับมาเป็น umbrella ใหญ่
มีสามล่มใหญ่ๆ
ต้องจับมา เป็น
เอามาบูร
เขย่า
ภาพใหญ่
ณาการกันที่เดียว
ทั้งหมดเลยแล้วก็จัดการให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึง เอาง่ายๆวันนี้เอาง่ายๆนะพี่โอ คนเนี่ยเกิดกับคนตายเนี่ย คนตายมากกว่าคนเกิดตัวเนี้ย
ใช่ตอนนี้มันเป็นปัญหาประชากร
ใช่
<laughs> มันก็จะมีปัญหาละคนตอนนี้
อยู่
แรงงานไม่พอแรงไว้แรงงาน
วัย มัน 20% คือคนที่อายุเกิน 60 อ่ะ
ครับ
เพราะนั้นมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะนั้นเราต้องคิด
ครับ
ในอนาคตด้วยใช่ไหมคนพิการก็ไม่ใช่น้อย
ใช่ครับ
คนที่กลุ่มเปราะบาง เราต้องเข้าถึงเขาให้ได้วันนี้ เราจ้างเขาแบบ1 ต่อ 100ใช่ไหมอันนี้มันพอไหม
ครับ
เราต้องเปลี่ยนการเนี่ย เป็นการช่วยเหลือให้เขามีพลังในสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่สำคัญนะมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมถือว่าพื้นฐานแรกคือเรื่องสวัสดิการก่อน
ครับ
ครับ
หัวใจก่อน
อืม
เมื่อหัวใจมันเดินได้เนี่ยต่อไปก็เรื่องของเศรษฐกิจที่เรามีปัญหา
ครับ
ผมไปปราศัยพี่น้องประชาชนในภาคอีสานถามใครไม่เป็นหนี้บ้างมันเงียบเลยไม่มีเงียบเลยไม่มีใครยกมือใครมีหนี้บ้างพรึบ
พรึบเลยขึ้น
ปึ๊บ
พรึบ
เลย
เลย
พรึบเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องเริ่มจากกระเป๋าตังค์ก่อน
ในกระเป๋าก่อน
มันต้องหยุดก่อน คือหยุด แช่
ไอ้นนไม่ใช่หยุด
อันนั้น
ไม่มี
ตบเดี๋ยวแป๊ะ
<laughs> ตบปุ๊บไม่มี
หมด หยุดก่อน
อ๋อคนยกมือเลยฮะพอถาม
หยุ ดหนี้ก่อนชั่วคราวก่อนหยุดก่อนแล้วก็มาดูว่า ท่านเป็นหนี้อะไรบ้างดูใช่ไหม
ครับ
เสร็จหยุดหนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูว่าเฮ้ย รายจ่ายของเราเนี่ย
รายจ่ายนะ
มัน ยังไงมันควรจะลดให้เขาไหม ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรมาระบบนี่ก็ต้องตามมาแล้วสวัสดิการต้องตามมาแล้วใช่ไหม
อ่า ครับ
เมื่อลดเสร็จปุ๊บเพิ่มรายได้ไหมถามว่าเฮ้ยเราจะหารายได้จากไหนในประเทศไทย
อ่า
ใช่ไหมไม่ใช่ว่า ตั้งไว้2 ล้านล้านทุกปี2 ล้านล้านบวกลบบ้าง
ก็เป็นแบบนี้ตลอด
เราเนี่ยมีเครื่องจักรที่สำคัญในการ หนึ่งเรื่องของภูมิประเทศเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของการค้าขายผม
อ่า
พาณิชย์ผมรู้อยู่แล้วการส่งออกค้าขายต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ นี่เราเห็นตัวเลขเริ่มสูงติดลบแล้วนะ
มันต้องต้นทุนมันต้องต่ำก่อนผมถึงมีธงเขียวไงจำได้ไหมธงเขียวก็ค้าขายพวกสินค้าการส่งเกษตรไอ้ปุ๋ยเปยเนี่ยมันต้องถูกให้เขาลดต้นทุนให้เขาก่อนอันนี้ก็คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่3
อ่า ใช่ ครับ ครับ
ที่เรา เน้นคือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องโลกร้อนเนี่ยซึ่งเราผมก็ทำงานเรื่องนี้มา
อ๋อ นำไปสู่ ทำมาทั้งชีวิตแล้ว
ทั้งชีวิตก็เห็นปัญหาทั้งหมด น้ำท่วมน้ำแล้ง เกิดจากอะไร ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลรอบทั้งหมด 3,000 กว่ากิโลเมตรเพราะประเทศเวลาปล่อยก๊าซเรือนกระจกปล่อยไม่ถึง
อ๋อ
1% แต่เวลาเกิดเหตุปุ๊บ
ถูกต้อง
เรา
UN บอกเลย1 ใน 10ต้องโดน เป็นประเทศที่ประสบปัญหามากเพราะฉะนั้นต้องถามว่าเฮ้ยเราจะไปหยุด น้ำท่วมไฟแล้งไหมมันไอธรรมชาติได้ไหมมันยาก
โดยภูมิศาสตร์ของเราเจอแบบนี้
มันยากคือเราจะไปหยุดธรรมชาติเนี่ยสู้ไม่ได้แต่เราสามารถมีแนวทางที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลดผลกระทบตรงนี้ให้ได้
เออ ครับ
นี่คือนโยบายของเรา การปรับตัวทำยังไงเราทำมาทั้งชีวิตการปรับตัวการต้องมีพื้นที่เสี่ยงภัยที่กำหนดพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหนยังไงน้ำท่วมน้ำแล้งทำยังไงมันก็ผลมันก็จะไปโยงถึงเรื่องของภาคการเกษตร
ให้ประชาชนอยู่ให้ได้
อยู่กันให้ได้มันต้องอยู่กันให้ได้นะอันนี้คือความสำคัญ
ปลูกข้าวแห้งสลับเปียกก็ว่าไป
โอ้โหการนี้คือสิ่งที่เราทำ
มีงานให้ทำเยอะนะเนี่ย
โอ้เยอะ
เอ้าสามแล้วสามแล้วสี่
สี่เนี่ยมันสี่เพราะมันมีสองเรื่องสี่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 ที่สำคัญคือ เรื่องสังคมไง
นี่ tie-in ทุกครั้งเลยนะ
มันไม่ใช่มันมีสี่สี่ไงสี่นโยบาย สี่ วิธีการทำงาน
สี่คืออะไร
สี่ได้ไหม
เรื่องสังคมความเหลื่อมล้ำใช่ไหม
ครับ
สังคมเนี่ยมันเกี่ยวหลายเรื่องนะมันเรื่องของยาเสพติดเรื่องอะไรสังคม คนลุกป่า ป่าลุกคนคนบุกรุกพื้นที่ต่างๆอยู่ในป่าเท่าไหร่ยังไงวันแมปทำไมไม่เสร็จสักทีถ้าผมอยู่แล้วเสร็จแน่เลยจบจบต้องจบเพราะฉะนั้น ความเหลื่อมล้ำก็เป็นผลพวงมาจากที่ระบบที่เราวางไว้เช่นที่บอกว่าแผนที่ข
วันแมปวันแมป
องวันแบบคือแผนที่ของราชการเนี่ยเอามารวมกันทั้งหมด500กว่าล้านไร่เกินกว่าที่ประเทศไทยก็เลยต้องมีการจัด standardize ก็คือทำเรื่องของ1 ต่อ 4,000
เพราะที่ผ่านมาสปก.กับกรมป่าไม้เถียงกันตลอด
ไม่ มันไม่รู้ว่าใครลุกใคร
ถือ มัน
ไม่รู้ใครโลกใครป่าลุกคนคนลุกป่าอันนี้เราก็ต้องให้โอกาสพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เป็น10
ถือคนละฉบับ ถือคนละฉบับ ครับ
ล้านคนที่อยู่ในพื้นที่ป่าคนนี้ครับ
นะก่อนเราจะพักกัน
ครับ
ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าเลือกพรรคโอกาสใหม่
ครับ
ภายใต้การนำทัพของคุณจตุพรเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านจะเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้าง1 ถึง 2 อย่างพอ
สวัสดิการ
ตรวจ
สวัสดิการเกิดขึ้นแน่
แน่นอน
สวัสดิการทั่วหน้า
ก่อนเกิดถึงตายเนี่ยต้องทำเลยเป็นเบสเลย
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง ท่านจะรับมือกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้อย่างมีความปลอดภัย
ข้อที่สาม้
อันนี ทำมาแล้ว
อ้าวไม่
ไม่พี่โอต้องไล่ถึงสี่ด้วย
เอา
<laughs> ไม่หรอก อันเนี้ยทำเลยเรื่องเศรษฐกิจที่บอกว่าจะหยุดหนี้แช่แข็งก่อนหนี้
เรื่องหนี้อะไรแบบนี้ ข้อที่สามแล้วเนี่ย
แล้วก็เพิ่ม
รายได้
รายได้ให้พี่น้องประชาชน
เพิ่มรายได้ขึ้นมา
หาเครื่องจักรในการทำงานเนี่ยเห็นไหม
ข้อสุดท้ายข้อที่สี่เอาแค่สี่ข้อพอ
คือเรื่องสังคมไง
สังคมที่บอก
เราต้องลดความเหลื่อมล้ำใช่ไหมอะไรที่พี่น้องประชาชนควรจะได้ก็ต้องให้เขาแล้วก็จัดระบบให้เรียบร้อยใช่ไหมฮะอันนี้คือสิ่ง
ครับ ครับ
นี่ผมพยายามที่จะซักถามดูว่าจะหลุดไปจากกรอบไหมกลับมาที่เดิมไม่หลุด
ที่สำคัญ <laughs>
<laughs>
ทำมาตลอดชีวิต
มันทำมาตลอดชีวิต
เดี๋ยวพักกันก่อนกลับมาเบรกหน้าก็จะถามว่าเนี่ยเป็นพรรคใหม่พรรคน้องใหม่เนี่ย
<laughs>
ตั้งเป้าหมายว่าจะได้กี่เสียงยังไงนะแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรไหมจะเข้าร่วมรัฐบาลนะหรือว่าในภาวะที่แบบกระแสวาทกรรมการหาเสียงมีทั้งเทามีทั้งอะไรเนี่ยและพรรคเกิดใหม่อย่างโอกาสใหม่นี้
ครับครับ
จะยืนอยู่ใน วาทกรรมแบบนี้ยังไงฮะ
คราวนี้เราจะไม่พูดถึงนโยบายให้มากนักแต่เราจะลงลึกเข้าไปว่าถึงตอนนี้พรรคโอกาสใหม่เนี่ยได้เตรียมบุคลากรที่มีอยู่ลงไปทั้งหมดที่อาสาเข้าไปเนี่ยกี่พื้นที่ละ
ครับ ก
กี่เข็ต
70กว่าเขตนะฮะ
ลง70กว่าเขต
70 เขต
กทมนี่ครบเลย
33ครบเลย
โอ้
33ครบเลย
นี่จะปักหมุดกทมเหรอ
จะปักหมุดกทมเลย
ได้ลุ้นกี่เขตกทม
ก็ผมว่าก็
ได้ลุ้น
หลายเขตอยู่นะหลายเขตอยู่
หลายเขตเลยนะ
ก็มีความพร้อมอยู่
เอา
เอาละสิ
พร้อม
โฟกัสลงไปที่กทมก่อนนะ
ฮะฮะฮะ
ว่ากทมเนี่ยลงครบทุกเขต
ครับ ทุกเขต
33 เขต
ครับครับ
ทำไมถึงปักหมุดที่กทม
คือ ในบริบทของการเมืองไม่ว่าโลกไหนหรือประเทศไหนเนี่ยนะฮะ
ครับ
หัวใจของการเมืองคือเมืองหลวง
ศูนย์กลาง
ถ้าเราสามารถที่ขับเคลื่อน
เจาะ
เมืองหลวงได้เนี่ยมันก็ถือว่าเราก็สามารถ นำเอานโยบายที่เราทำเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนได้นะในส่วนหนึ่งเพราะว่า
ครับ
คนกทมคือคนที่เป็นเมืองหลวงอะแต่จริงแล้วผมก็จะเรียนเบื้องต้นตั้งแต่ต้นแต่ตอนเขาสมัครกทมว่ากทมเป็นรูปแบบพิเศษนะ
ครับ
เขามีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะขณะเดียวกันก็มีสสเพราะนั้นสสนี่ต้องไปทำงานที่ช่วยกับการทำงานในพื้นที่สสต้องไป หางบประมาณไปดีเฟนเพื่อญัตติอะไรต่างๆมาเพื่อช่วยกับ
เพื่อสอดประสานกับพื้นที่
ถูกต้องไม่ใช่เรื่อง
ระหว่างตัว
ง่าย ถูกต้อง
นโยบายใหม่ของประเทศกับกทม
กับนโยบายของพรรคเราเนี่ย ถามว่าการแก้ปัญหากทม
กทมเนี่ย
หนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราเน้นมากเรื่อง PM 2.5 เรื่อง
อ่าฮะ
กทมเนี่ยต้องไม่ท่วม
ครับ
แต่ว่าการแก้ปัญหาของกทมเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้แก้ที่กทมนะ มันต้องไปแก้นู่นปากอ่าวนู่นมันไม่ใช่กทมละมันกลายเป็นจังหวัด
อ๋อเพราะมีงานวิจัยของ
อ๋อ
ที่เราทำ
ADB บอกว่าอีก 10-20 ปีก
มัน
ก็
ทมไม่ทำอะไรท่วมนะ
ท่วมมันก็ต้องไปแก้ตรงปลายทางซึ่งมันเป็นการบริหารงานส่วนกลางส่วนภาคนวดอยู่ตรงนู้น
อ๋อข้างนั้น ซึ่งมีแผนอยู่แล้วมีนโยบายแล้ว
มีแผนแล้วคือสมัยผมก็ทำมาแล้วทำแผนแล้วในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ของเมืองหลวง
กทม
ครับ
เราทำมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เรื่องสอดคล้องกับเรื่องของไอ้เรื่อง global warming เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันนะเพราะเวลาน้ำทะเลมันสูงขึ้นอะไรต่างๆที่ผมเรียนเบื้องต้นมัน
อ๋อ
ครับ
ก็กระทบ
เพราะดูจุดแข็งจุดขายที่ลงตั้ง
ใช่ ถูกต้อง
33 เขตก็คือ
ครับ
ป้องกันมีนโยบายป้องกันน้ำท่วมกทม
แน่นอนเรื่องน้ำท่วมเรื่อง PM
มลพิษ
2.5 มลพิษ
มลพิษ
เรื่องน้ำเสียขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนที่เกิดเรื่องการคมนาคมนะเรามีระบบขนส่งมวลชนแต่ถามว่า
ครับ โลจิสติก
มันมีที่จอด park and ride ให้เขาจอดไหมต้องหาไม่ต้องหาตรงนี้
ไม่มี ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องเพิ่มพื้นที่สีเขียวผมอยากเห็นไอ้ pocket park ที่มันอยู่ทั่วทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนได้ออกกำลังกายให้มี สูดอากาศที่บริสุทธิ์อะไรต่างๆนี่ต้องทำตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น คนที่มาลงสมัครกทมในพรรคโอกาสใหม่เขาก็จะเดินในการทำงานตรงนี้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องตลาดเรื่องการค้าขายเรื่อง
เรื่องวิถีชีวิตของคน
โอมันก็ต้องสัมผัสหมด
ซึ่งบางเรื่องเหมือนเป็นหน้าที่ของผู้ว่าแต่ว่าต้องใช้นโยบาย
มันก็จำเป็น
ส่วนกลาง
นี่ไงผมว่ามันต้องสอดรับสอดประสานกัน
ครับ
ระหว่างนโยบายใหญ่กับท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ท้องถิ่น
มันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำงานร่วมกันตรงนี้ครับ
ในทางการเมือง
ครับ
ครับ
เขาบอกกันว่า ไม่ใช่ก็บอกอย่างเดียวและปรากฏการณ์ที่เห็นสนามกทมเนี่ยเป็นสนามปราบเซียน
ครับ
และเป็นสนามที่มีกระแสเนี่ยมากกว่าเรื่องอื่นๆและพรรคโอกาสใหม่เนี่ย
ครับ
จะฝ่าด่านเข้ามาได้เหรอ
คือผู้สมัครเราเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาในพื้นที่เช่นเป็นสกอดีตเป็น
เป็นมาแล้ว
อดีตอะไรต่างๆเนี่ยเป็นทั้งหมดอ่ะเคยทำงานเป็นอดีตผอ.เขตบ้างเป็นรองปลัดกทมคือทำงานอยู่ในกทมโดยตลอดเขา
อ๋อ
ครับ
เข้าใจพื้นที่เพราะฉะนั้น สนามปราบเซียนแต่พวกผมไม่ใช่เซียนไง
เป็นไรครับ
พวกผมเป็นคนธรรมดาที่จะไปทำงานให้พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเราก็มีจิตใจที่เต็มที่ในการทำงานเพราะฉะนั้น
ครับ
พวกผมไม่ใช่เซียนพวกผมเป็นคนธรรมดาเพราะฉะนั้นจะไปทำงานให้ประชาชน
มันปรับผมไม่ได้
ปราบผมไม่ได้
อย่างดูนับตั้งแต่วันเปิดรับสมัครจนปัจจุบันเนี่ยที่ลงไปในพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
สนามกทม
ครับ
พรรคโอกาสใหม่ในสายตาของคุณจตุพรเนี่ย
ครับ
จะปักธงได้กี่เขต
ก่อนที่ปักธงผมบอกนี่ก่อนไม่โยป้ายเยอะมาก
มันก็ต้องมี อาวุธให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นใช่ไหม ผมว่า
ปักธงกี่เขต
ก็ได้สักหลายคนนะ ผมคิดเป็นจำนวนคนเนี่ยได้หลายคนเพราะผมเห็นความตั้งใจแล้วผมก็ลงไปพื้นที่เขาด้วย การหาเสียงการตอบรับการอะไรก็ได้ลุ้นอ่ะได้ลุ้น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 
คือได้ลุ้นว่าได้ลุ้นอ่ะ ได้
เอา
ได้ลุ้นได้ลุ้น
นี่พื้นที่กทม
กทม
33 เขต
ครับครับ
พื้นที่ต่างจังหวัด
คุณจตุพรบอกว่าได้ลุ้นหลายคน
ได้ลุ้นได้ลุ้นหลายคนหลายคน
เอาในส่วนของต่างจังหวัดล่ะ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ลงทั้งหมด 70 รวมทั้งหมดกทม
ไม่รวมหมดทั้งกทมแล้วแต่ว่า
70
กับต่างจังหวัด70
ก็ 30ก็ต่างจังหวัดก็30กว่าเขต ก็มีแววก็เพราะว่าผมประเมินตลอดเรามีการประเมินทุกอาทิตย์ว่าตรงไหนเป็นก็เราก็อยู่ใน ติดกลุ่มตลอดเวลาก็ประมาณสัก10กว่าเขต
10 กว่าเขตได้ลุ้น10 กว่าเขต
ติดกลุ่ม
ติดกลุ่มอ๋อติดกลุ่ม
1ใน 3 1ใน
ติดกลุ่มอยู่
ติดกลุ่มคือ 1 1 2 3
3 1 ใน 3
หมายถึงว่ามีการสุ่มโพลหรือว่าดู
1 2 3
ตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วก็มีการรายงาน
อะไรพวกนี้ แล้วติด1 ใน 4 1 ใน 5 1 ใน 3 อยู่
1 ใน 3ผมดูแค่ 1 ใน 3
1ใน 3 1 ใน 3
ดูแค่1 ใน 3โอ
พอฮะ1 ใน 3 พอ้
10 กว่าเขตเลย
ก็10 กว่าเขตก็แสดงถึงความตั้งใจเพราะว่าที่ผมเรียนเบื้องต้นว่าคนที่มาสมัครพวกเราออร์แกนิกนะ คือถามว่าไอ้พรรคนี้มีอดีตสสมีอะไรก็มีบ้างอย่างหมอทศพรก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์เพียงแต่ว่าคนที่ลงเขตนะจะเป็นออร์แกนิกหมายว่ามาด้วยความตั้งใจคือหมายความว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราจะเอาสสเดิมมามันก็เข้าอีหลอบเดิมอีกนะเราบอกออร์แกนิกดีกว่า
ออร์แกนิกเลยธรรมชาติมัน
ใครมาสมัครแล้วมีการสัมภาษณ์จากกรรมการบริหารพรรคในการดูเสร็จก็เห็นความเหมาะสมก็ถึงส่งสมัครลงก็มีความตั้งใจผมก็มีโอกาส
ถามว่าแล้วถ้ามีโอกาสไปเป็นรัฐบาลนี่ Nation Election เนี่ยเรามีมอตโต้อยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
เรากำลังทำการเมืองให้เป็นการเมืองที่สะอาดครับ
โอ้
เราเป็น Clean Election
ดีมาก
ครับ
ถ้าคุณจตุพรเข้าไปทำงานการเมือง คุณจตุพร จะมีแนวคิดในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันยังไงบ้าง
อันนี้สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนมะเร็งที่กัดก้อน
ครับ
พวกเราเนี่ยอยู่มาช้านานนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เป็นเรื่องของ สามัญสำนึกเรื่องของเรียกว่า
อืม
จิตสำนึกของแต่ละคนนะเพราะว่า ถ้าเราสามารถ ตัดตรงนี้ได้ผมว่าประเทศไทยมัน ก้าวกระโจนเลย
ไปได้มากกว่านี้
ไปข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้น อันนี้เราสมัยเป็นราชการเราก็เห็นอยู่แล้วนะ คนที่มีปัญหาก็โดนสั่งไล่ออกมันสงสารนะสงสาร
ชีวิตคุณ
มัน
จตุพรเนี่ยผ่านมาหมดแล้วเห็นมาหมดแล้วตรงเนี้ย
เห็นมาหมดเลยเซ็นไม่รู้จะเซ็นไปอย่างไร
ครับ
แต่อย่างนี้ก็แล้วกันบางคนก็อาจโดยพลั้งเผลอไม่ได้ตั้งใจเพราะระบบมันมีอยู่บางคนก็ไม่ได้ตั้งใจว่าให้ผมจะทำเจตนานะ แต่ว่ามันเกิดจากระบบเรื่องของระบบเอกสารระบบอะไรต่างๆก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าคนตั้งใจเจตนานะไอ้อย่างเงี้ยต้องจับไปตัดหัวทิ้งหมด อันนี้สำคัญที่สุด
อืมอ๋อตั้งใจ
อันนี้สำคัญที่สุดโดยเฉพาะการเมืองเนี่ยถ้าการเมืองที่บริสุทธิ์สะอาดเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเราพัฒนาไปอีกก้าวกระโดดเลยสำคัญที่สุด
ครับ อ๋อนี่ถือว่าแนวทางชัดเจน
เห็นด้วย
เป็นแนวทางที่
ครับ
ต่อต้าน
ชัดเจน
ครับ
ชัดเจน
ครับ
มาทิ้งท้าย
ทิ้งท้ายนะครับ
มาให้ทิ้งท้ายแล้วกันให้ท่านหัวหน้าพรรคพูดกับกล้องพูดกับประชาชน
ครับ
คนทางบ้านว่า ทำไม
ครับ
ต้องเลือกพรรคโอกาสใหม่ในการเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์ครับ
คืออยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าวันนี้ผมคิดว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่ท่านได้มีโอกาสดีที่สุดในการที่จะเปลี่ยนประเทศไทย เป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยนะครับ ก็ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็เสนอนโยบายต่างๆก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับพรรคโอกาสใหม่เนี่ยเราเป็นพรรคที่ทำงานด้วยความจริงใจจริงๆตั้งใจที่ผมบอกว่าไม่มีท่าทำเลย นะไม่ต้องมีวาทกรรมอ่ะมีแต่วาระงาน
อืม
ไม่มีส่วนตัวมีแต่ส่วนรวม เอาวิกฤตเป็นโอกาส ท่านเลือกเราเข้าไปเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนประเทศให้ท่าน อย่างเต็มที่นะครับขอให้ท่านที่เชื่อนะครับว่าคนอย่างจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยและพรรคโอกาสใหม่เนี่ย ผมยอม ลงมาในการเมืองนะลงมาเต็มตัวเลยเพราะว่าเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี อยากจะเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสวัสดิการที่ดีอยู่ในมาตรฐานเข้าถึงเท่าเทียมกันทั้งหมด ถ้าเรามีทั้งหมดนี้ผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะนั้นก็ขอให้เลือกพรรคโอกาสใหม่เข้าไป เป็นโอกาสหนึ่งนะครับให้พี่น้องประชาชนคนไทยว่าได้เลือกโอกาสใหม่ครับเพื่อโอกาสของคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
โอ้
อ้าวเชียร์อีกทีนึง
<laughs>
NATION INSIGHT Special จุดเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้
ครับ ครับ
เราได้ซักถามคุณจตุพรตั้งแต่เริ่มต้นทำการเมืองจากข้าราชการประจำมาสู่วิธีคิดในทางการเมือง
ครับ
และจุดท้าทายที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย โอกาสนั้นไม่อยู่ไกลเลยครับ วันที่ 8 อยู่ที่ประชาชนทุกคนนะครับ เข้าคูหาไปกาคนที่ใช่ ไปกาพรรคที่ชอบ ไปเลือกคนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศในความคิดเห็นของทุกท่านครับ
ทิ้งท้ายด้วยสัญลักษณ์นี้ฮะถ้าจะเลือกตั้งมอตโต้ต้องมือต้องทำยังไงฮะเอาตบมือได้ค่รับ
นี เดี๋ยวนี่อะไรนี่ อ๋อ สี่สี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ